2545 ครับ ปัจจุบันอายุ 20 ปี น้ำหนัก 55 สนามมายังเวทีนี้ก็มั่นใจแล้วนะครับน้องฟองเบียร์ <laughs> ต้องมีพี่เลี้ยงติดตามด้วยนะ 43 ครับ ปัจจุบันอายุ 23 ปี น้ำหนัก 55 กิโลกรัม
ครับขอบคุณพี่เลี้ยงของที่ดาวแม่อ้อในแต่ละหมู่บ้านเลย
พัฒนาค่ะนางสาวกัญญาลักษณ์จันทินะหรือน้องกาฟูค่ะเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนพุทธศักราช 2547 ค่ะ ปัจจุบันอายุ 18 ปี น้ำหนัก 48 กิโลกรัมส่วนสูง 162 เซนติเมตรนะคะระดับการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายสนับสนุนการเข้าประกวดโดยหมู่ที่ 19 บ้านแม่แก้วค่ะ 4บ้านปงทลายไม่เจริญ ชุดที่น้องใส่มาวันนี้สบายเปรียบเสมือนใบตอง อนุรักษ์วัสดุธรรมชาติสามารถไป ใส่ภาชนะใส่อาหารได้เจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอให้โชคคม 2540 ครับ อายุ20ใจล้นหลามทางพวงมาลัยมาลัยน้ำใจและช่อดอกไม้นะครับ
2542 บาทไทยทองค่ะ
ครับน้องพิมนะครับได้รับเรียกได้ว่าแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย ครับดูลีลาโยกย้ายขยับ ทั้งสเต็ปเท้าและท่วงท่าลีลาของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ โดยมีแม่ครูดวงฤดีอินทฐานผู้บริการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่อ้อให้การฝึกสอนนะครับ เหนือ เพจอีจันหนังสือพิมพ์ล้านนาครับ
ใช่ค่ะก็ต้องขอ
วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรม และชมรมกำนันบ้านและพื้นที่ตำบลแม่อ้อนั้นได้จัดงานประเพณีจารีตวัฒนธรรมสงกรานต์ซึ่งได้รวมทุกภาคส่วนมาอยู่ในนี้เพื่อระลึกถึงที่ผ่านมาเมื่อ 3-4 ปีผ่านมานั้นเป็นช่วงโควิด พี่น้องประชาชนตำบลแม่อ้อนั้นได้เรียกร้องว่าองค์การบริหารส่วนตำบลน่าจะเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดประเพณีวัฒนธรรมและวันนี้โดยเฉพาะยิ่งครับสื่อพี่น้องสื่อมวลชนจะเห็นภาพต่างๆองค์การบริหารแม่อ้อได้รวมทุกแขนงมาการจัดงานโดยเฉพาะยิ่งเป็นงานประกวดเทพีสงกรานต์นะครับประกวดร้องเพลงผู้สูงอายุทุกองค์กรนะครับโดยเฉพาะยิ่งมีประกวดเรื่องอาหารและประกวดกิจกรรมโดยเฉพาะประเพณีวัฒนธรรมจะเห็นว่าเรามาใช้รถและรถซาเล้งในการประกวดในงานนี้ฉะนั้นขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลพร้อม นะครับพร้อมที่จะบริการพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการประเพณีวัฒนธรรมต่างๆครับ มินิคอนเสิร์ตและจะมีการประกวด ร้องเพลงของแต่ละองค์กรเช่นวันนี้เราประกวดชมรมการที่บ้านก็ร้องประกวดชมรมการที่บ้าน ชมรมผู้สูงอายุก็ประกวดสูงอายุอสมผู้สูงอายุอสมแม่บ้านคือแม่บ้านจะประกวดองค์กร วันนี้ประกวดองค์กรทุกองค์กรเพื่อความเข้มแข็งและความสามัคคีกันนะครับทุกองค์กรจะมาแข่งขันเพื่อเอาไปหนึ่งเดียวในไปสู่ระบบในบทข้างหน้าตัวเองครับ
ท่านจะฝากถึงพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับในเขตพื้นที่ของท่านครับ
พี่น้องประชาชนตำบลแม่อ้อครับวันนี้ผมเองให้กราบเรียนท่านว่า แม่อ้อ พร้อม ทั้งศักยภาพ พร้อมทั้งบริการและสำคัญสุดไม่ว่าเป็นข้าราชการไม่ว่าเป็นพนักงานไม่ว่าทุกคนนั้นถ้าหากพวกเรา ทำงานแล้วไม่ได้รับการสนับสนุนนั้นมันก็ไม่สามารถดูกันได้ พี่น้องประชาชนครับก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยสนับสนุนองค์การบริหารส่วนตำบลและภาคส่วนของอบต.ด้วยครับ
หมอดีครับคุณหมอแต่ตอนนี้มีหลากหลายแนวนะครับ ท่านมีห้อง
นะคะท่านประธานในพิธีนะคะซึ่งตอนนี้
ครับดูแล้วหมู่บ้านแต่ว่าความพร้อมเพรียงสังเกตดูลีลาครับ ประกอบเพลงเราคือแม่อ้อช่อเอื้อ ถึงแม้ว่าจะมีหมู่บ้านหนึ่งบ้านแต่แสดงถึงความสามัคคีครับ การอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้อง ยิ่งใหญ่รวมพลังร่วมใจเป็นของเรา ได้อยู่คู่มือ ประธาน ที่เคารพอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี บริหารส่วนตำบลแม่อ้อ พร้อมด้วย ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์กรความเชื่อในอดีต วัฒนธรรมการแต่งกาย การดื่มผมจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น จะสืบทอดซึ่งบรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ไว้
ขออนุญาตในการที่จะชื่นชมในความสมัครสมานสามัคคีของทุกภาคส่วนในเขตตำบลแม่อ้อ ที่ได้ร้อยดวงใจร่วมไม้ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ภายใต้การนำของ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล คณะผู้บริหาร ท่านประธานสภาและสมาชิกสภารวมถึงฝ่ายท้องที่ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการที่ทำให้ มีการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ ที่กรุณาชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานของพวกเราในอนาคต ให้เขาได้รับรู้รับทราบว่านี่คือสิ่งดีๆที่อยู่คู่กับสังคมของพวกเรา
บรรยากาศ อันนี้เปิดโครงการอนุรักษ์สืบสานวันนี้วันที่ 12 เม.ย. 2566 ครับของ พอถึงช่วงบ่ายอากาศจะร้อนมาไหนก็ตามนะครับก็ไม่เป็นเลยครับว่า การโรงเรียนนอกประชารัฐ
ยกไปเลย แกใหญ่เอาไปกิน